เด้อผู้ข้าพระสงฆ์ ขออนุญาตบัตรคำเด้อ สาธุเด้อเทวดาฟ้าดินทั้งหลาย เทวดา ผู้สิงสถิต อยู่ณบริเวณแห่งนี้ พุทธเฒ่าแม่พ่อตาพุทธเทวดาผู้สิงสถิตอยู่นำ ต้น ขนุนต้นนี้ซึ่ง หลายปีที่ผ่านมา ผู้ข้าก็เคยมาขอ ก็ได้ สามตัวตรงๆหลายปีมาแล้วประมาณสัก สิบกว่าปีเนาะจำบ่ผิดแต่ว่าบ่ได้ขออยู่ต้นนี้ดอกขออยู่ต้น ม่วงแต่ว่าต้นม่วงต้นนั้นก็ แก่ไปตามกาลเวลาก็หลายปีแล้วเนาะบัดนี้ต้นขนุนต้นนี้ เทวดา นางไม้ ผู้สิงสถิต อยู่ณต้นขนุนหมองนี้ข้าขออนุญาต มาขอจุดธูปมาขอทาแป้งกะเนรมิตผู้ข้านี่ได้เห็น ชัดๆเจียงๆเด้อผู้ข้าที่ขออนุญาตจุดธูป เลขเสียงดวงและ ทาแป้งปะแป้งให้อยู่บนต้นขนุน ขอให้เนรมิต ให้ลูกให้หลานได้เห็น เออ ได้เห็นชัดๆเจียงๆอย่าปิดอย่าบังเด้อผู้ข้าอนุญาตอ่าน ขอเพิงใบบุญ ขอสุขขอราบงวดวันที่หนึ่ง สิงหา สิงหาคม สองห้าหกเจ็ดที่ฮอด ขออนุญาต ขออนุญาต จุดธูป เด้อผู้ใด เห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภ ผู้ใดสิว่าลูกหลานเป็นบ้ากะซาม มานั่งบอกอยู่กับต้นไม้ต้นมีต้นขนุนผู้เดียวดึกๆดื่นๆเที่ยงคืน ก็แล้วแต่เนาะแต่ลูกหลาน ผู้ขา มีความเชื่อว่า เทพบุตรเทวดาสิ่งสถิตอยู่ยัง ต้นไม้ ก็มีเพิ่นว่าต้นไม้ก็มีเจ้าของ ก็ขออนุญาตจุดธูป แล้วก็ทา แป้งอยู่ต้นนี้เด้อก็ขอให้ ให้เห็นให้พ้อ ขอให้เห็นเป็นตัวเดียวกันกับ ผู้ขาจุดธูปนี่ล่ะ เป็นธูป นั่นว่าธูป เสี่ยงดวงเนาะ ขออนุญาตเด้อผู้ขา ธูปเสี่ยงดวง ขอให้ เห็นให้พ้อ เห็นให้พ้อ ให้ <coughs> หลานมีสุขมีลาภให้พี่ให้น้องเห็นผู้เพิ่นเห็นคลิปของผู้ขากะ ให้เพิ่นมีโชคมีลาภลูกหลานบ่ปิดบ่บังเด้อ ปิดบ่บังหันพ้อหันเห็นก็บอก เออพี่บอกน้องบ่ได้ปิดบ่ได้บังบ่ได้ว่าสิอักเอาผู้เดียว บ่แม่นนิสัย ใครที่เห็นคลิปนี้ใครที่มึงคลิปผู้ขานี่ผู้ที่ ชื่นชอบ ในการ เสี่ยงดวงเนาะ ก็ ขอให้โชคให้หมานผู้ที่บ่ ชอบบ่มักก็แล้วแต่เนาะไปสิว่าบ้าว่าจั่งใดก็แล้วแต่ เนาะมันเกิดบ่คือกันเพิ่นว่าบ้าก็ซ้ำแล้วบ้าแล้ว เฮ็ดให้พี่ให้น้อง ร่ำเฮ็ดให้พี่ให้น้องรวยเฮ็ดให้พี่ให้น้องปลดหนี้ปลดสินมีอยากมีกินผู้ข้าก็ยอมมาเด้อสาธุ ครับผม จากที่ ผมได้ จุด ธูป สามดอก ถ้า ถ้าแปลงบนต้นขนุนหรือว่าต้น มะมี่แล้วก็จุดธูป เสียงดวงเสียงโศกแล้วปัจจุบันมาเมืองนำกันนะครับผม มาดูด้วยกันนะครับ สิเห็นเลขอย่างนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้นะผมมาเด้อ เทวดาฟ้าดินผู้เป็นเจ้า เป่า ต้นขนุนมองนี้ละอ่า คอยเนรมิต เห็นชัดๆจริงแกงเด้อบัดนี้ อนุญาตกันแล้วกัน พาพี่พาน้องมึง ครับ มึงก่อนครับผม น้อง อ่ามึงซอยนะครับผม มึงซอยนี่พี่น้องเห็นเรียกนี่หยังครับผม พี่น้องเห็นคือผมบ่ ครับ โอ้พี่น้อง ตัวที่สามนี่ อ๋อ นะครับผม อ่า ผมเห็นเลข สาม สามยังพี่น้อง สามศูนย์หนึ่งบ่ ต้องเห็น เห็นตัว ตัวใดครับผม สอง สาม สามศูนย์หนึ่ง หรือว่าหนึ่ง พี่น้องเนี่ยครับผม ดูด้วยกันนะครับพี่น้อง ดูว่าหนึ่งศูนย์สาม เป็นสามสามหนึ่งครับผม ไม่แน่ใจนะครับพี่น้องอ่ะ ทีนี้มาเมืองต้นขนุนครับผม ต้นขนุนจะมีเลขอะไรครับผมพี่น้อง เออแล้วก็เด้อผู้ขานี่พี่น้อง เป็นความเชื่อนะครับ น้อง เป็นความเชื่อ อ่า ว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับพี่น้องครับผม พี่น้องเห็นตัวใดนี่ ผมพี่น้อง ครับผม พี่น้องเห็นตัวใดเนี่ยครับ ขออนุญาตเปิดไฟนะพ่อกาเนาะ ขออนุญาตเปิดไฟจักหน่อยก่อนผม นะครับอ่า เล็กน้อยนะครับเพราะว่า กลัวว่าไฟฉายจะหมด ยานพี่น้องไม่เห็นนะครับผม ดูด้วยกันนะครับผมมาเมืองน้ำกันน้องผม ดูด้วยกันครับดูด้วยกัน การพี่น้องไม่เห็นนะครับผมนะครับอืม ผม ครับผม นะครับ สาม สามศูนย์หนึ่ง หรือว่า ถ้าถ้าในสายตาผมเนาะก็คือ นับจากข้างบนก็คือสามศูนย์หนึ่ง สามสามหนึ่ง ตัวตัวอยู่กลางๆไม่ไม่ค่อยชัดนะครับผม ครับผม อยู่กลางๆไม่ค่อยชัด ลองนะผม ผมมาดูครับ อ่า มึงอยู่ต้น ขนุนนะครับดูว่าต้นมะมี่นะครับผม ดูด้วยกันนะครับพี่น้อง จะเหมือนกันไหมจะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อืมผู้ข้า ข้าได้เห็นได้พ่อ ชัดแจ่มแจ้งเลย เทวดา เนี่ย เรานี่ คือศักดิ์สิทธิ์ไปเลย เห็นบ่เห็นบ่ ลองเห็นบ่ครับ เห็นบ่ นี่ละเม็ด ครับผม พี่น้องเห็นคือผมบ่ ครับผมพี่น้อง เห็นคือผมบ่ครับนี่ครับ นี่นี่ครับผมนี่ นะครับจุดนี้นะครับผม ผมบ่อ่าเด้อเอา เห็นชัดๆแจ้งๆมึงผู้ขาย ลงให้ดังมึง เดี๋ยวไม่ได้ไปไกลดอกจุด อยู่หลังบ้านผมนี่แหละผู้ขา เอา โอ้นี่พี่น้อง นะครับพี่น้อง ขออย่าเด้อผู้ขาย นะครับผม ต้องเห็นคือผมบ่ ว่าพี่น้องเห็นบ่เห็นไหมครับนี่พี่น้อง นี่ครับผมนี่ตรงตรงตรงปลายนิ้วผมเนี่ยนะเลขสาม ผมเนาะผม ผมไปเลขผมอ่ะ ผู้ขาขออนุญาต รูปเด้อผู้ขาอ่า ถ้าออกตัวเก่าหันกับคอยผู้ขาเห็นอีกเด้อนี่ครับ ถ้าไม่ได้ตัดต่อนะครับผม ไม่ได้ตัดต่อนี่นะครับเป็นว่าเอา นะครับผม ภาพไม่ได้ตัดต่อนะครับ ว่ารูป หันเป็นไห้ก็สิชัดเจนขึ้นก็เก่าเป็นว่าเนาะ ผู้เฒ่าโบราณโบราณเพิ่นว่า รูปแล้วก็ชัดเจนขึ้นก็เก่าเด้อผู้ขา เห็นชัดเห็นแจ้งก็เก่า เห็นแจ้งก็เก่า เออ ผม เห็นคือเก่าครับผมอ๋อ อืม แต่นะครับนี่พี่น้อง เห็นตัวเก่า เห็นตัวเก่านะพี่น้อง ครับผมเดี๋ยว ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อนะครับผม ผมย่อมให้คนว่าบ้า ใครจะว่ายังไงก็ เชิญนะพี่น้องครับ หลายประมาณสิบสิบกว่าปีอ่ะ เกือบยี่สิบปีที่ผ่านมาผมก็ พาพี่น้องเนาะ ไปหาขูดต้นไม้นี่แหละมันถือสมัยก่อนนี่เนาะ มันถูก ถ้าถูกก็สี่หาหมื่นบ่น้อยได้พี่น้องครับผม ถ้าถูกก็สี่หาหมื่นสมัยก่อนโอ้ถือว่าสมุดสมุดเป็นเงินสมุดเงินล้านเลย สมัยก่อน ครับผม นี่นะครับ ผู้ข่าวเห็นเยอะอาจารย์ เอาเอาเสาผู้ข่าว ผู้ข่าวเห็นคักคักมันก็นะเห็นไหม สาม โอ้ สาม อืม ข้าเห็นหนึ่งสาม ศูนย์บ่เห็น นะครับผม นะนี่นะ เฮ้ย เฮ้ยเห็นศูนย์ เห็นแล้วผมนี่นี่ พี่น้องนี่ครับผมนี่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  นี่ครับนี่นี่ครับนี่ครับผมตรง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  ตรงที่มือผมชี้นะครับผมนี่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  นี่นี่ นะครับนี่นะครับนี่นะ นะนี่นะ อ่า จุดนี้นะครับจุดนี้นะอ่า จุดนี้นะ ก็ด้วยวิจารณญาณคือเก่านะพวกข้า นี่คือ เป็นวิธีขอหวยอีกอันนึงเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดอยู่หลายหม่องหลายบอน ผมก็เฮ็ดมาหลาย หลายเทื่อคือกันนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาเลียนแบบใครนะครับ ผมก็เฮ็ดมาตั้งแต่สมัยผมเป็นหนุ่มเป็นบ่าวผมว่าตามซื่อ ผมเชื่อ ผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงใครจะไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ อ๋อสำหรับพญโสนี่เชื่อพี่น้องสามชัดมากนะครับ นี่นะครับผมนี่ครับผมสามนะ สาม นี่ก็สามโอ้โหเอ้า นี่สามนะนี่ครับนี่นะน้องผมผมสามผม อยู่อยู่อยู่ตรงมือผมชี้นี่นะ ครับผมสาม โอ้นี่ครับผมนี่เห็นป่ะครับผมนี่ สาม ศูนย์สาม ศูนย์สามนะครับ ศูนย์สามพี่น้องผม ศูนย์สาม มามึงตัวถูก ถูกนะครับ ผม ผม ถูก สามศูนย์หนึ่ง นะครับ ถูกนี่สามศูนย์หนึ่งนะครับผม ถูกนี่สามศูนย์หนึ่งเนาะอ่า แต่คนก็มาถามโทรมาถามเนาะผมไว้มึงในคลิป ส่วนมากเวลาผมลงเนาะผมลงแล้วผมก็คือผมจำไม่ค่อยได้นะครับบ่ตามสื่อนะครับผม ผมลงแล้วเพราะว่าผมเห็นตัวหนังสือวิ่งในหน้าจอหน้าคลิปบ่เป็นเด้อนะครับผมบ่ตามสื่อ ผมกับผมมาเห็นจังซี่แหละมาทายไอ้มาทายมาเห็นครับครับผม สาม หนึ่งศูนย์สามนะ สามศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็ อยู่ต้นขนุนนี่นะต้นขนุนนะที่ผมทาแป้งนะครับผมนี่นะครับผม ต้นทาแป้งผมก็เห็นสาม สาม ศูนย์สามนะครับหนึ่งหนึ่งครับผม หนึ่งยังไม่เห็นนะเออเห็นผมเห็นศูนย์สามด้วยนะครับผม ผมเห็นศูนย์สามนะครับ ตัวนี้นะครับผมนี่นะ เห็นศูนย์สามนะครับ นี่ครับผมเห็นบ่พี่น้องนะครับผมเออ เห็นศูนย์สามแต่หนึ่งหนึ่งไม่เห็นนะ ผมหนึ่งบ่เห็นนะครับผม หนึ่งบ่เห็น เห็น เอาตามที่เห็นนะนะครับผมโดยวิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนี่คือภาพจริงนะครับผม เป็นภาพจินตนาการไหมก็ โอ้นี่นี่ครับนี่ นี่ผม ข้างบนนี่ ข้างบนศูนย์สามนะนี่เห็นว่าพี่น้อง นี่นี่ครับผมนี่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 โอ้โหนี่น้อง ศูนย์สามหรือหกสามพอมันมุ่นนะครับเห็นไหมนะครับผม นะ อ่า บนนี่นะนี่นี่ครับนี่นะครับนี่นะตัวนี้นะอ่าที่ผมชี้นี่นะ ครับผมนี่นะอ่านี่ให้ดูนะให้ดูนี่ให้ดูให้ดูนะนี่ นี่นะให้ดู อ่าให้ดูนะ อ่าให้ดูอ่ะ ให้ดูนะนี่นะเห็นศูนย์สามแต่หนึ่งไม่เห็นนะครับ หนึ่งไม่เห็นอ่าหรือว่า หรือว่าพี่น้องนะครับเห็นตัวอื่นนะครับตัวอื่นก็แล้วแต่นะครับจำนะครับ เออ ไม่ต้องโทรมาถามผมเด้อนะครับผมก็จำเมื่อไหร่เพราะว่าผมถ่ายแล้วลงแล้วก็แล้วไป กะให้พี่น้องเนี่ยมึงเอาสู่ผู้สุคนใครที่อยากเห็นก็ดูคลิปอย่างนี้นะครับผมนี่ จะจ่านะจะจ่านี่นะครับผมนี่นะจะจ่านะครับผมนี่เห็นแล้วนะ โอเคแล้วนะนี่อ่านี่ บ่ปิดบ่บังเด้อผู้หาเป็นคนจริงบุก นะครับผมอ่า ผมว่า ศูนย์สามหรือว่าหกสาม เอาผม ผมเห็นศูนย์สามก็แล้วกันเด้อนะครับผมผมเป็นศูนย์สาม แต่หนึ่งไม่เห็นนะครับ หนึ่งไม่เห็นนะผมคลิปนี้ยาวหน่อยเด้อพี่น้องไม่ได้ตัดต่อนะครับมันไม่ได้ตัดต่อ มาคนเดียวนะครับปกติปฏิมาสามคนนะครับ ปกติแล้วการที่มาขอหวยต้องมาสามคนครับเป็นอย่างน้อยนะครับผม แต่ว่านะครับผมกะมาผู้เดียวนะครับตัวอยู่หลังบ้านผมนี่นะครับผมนี่ YouTube เนี่ยนะครับผม ศูนย์ผม ไอหนึ่งศูนย์สามหรือว่าสาม ศูนย์หนึ่งนะครับพี่น้องอ่ะ เอาทำเนียเนาะครับผมว่า นะครับผมนี่นะอ่า เห็นกันทุกคนเด้อนะครับผมจะปิดหน้าช่องแล้วนะครับผมนี่ สามศูนย์หนึ่ง นะครับผมอ่า ให้ดูกันจัดๆนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมย้ำนะครับ ไม่ใช่ภาพแต่งหรือว่าไม่ใช่ภาพตัดต่อก็เป็นภาพจริงนะครับแต่ด้วยวิจารณญาณในการรับชมเนาะนี่เด้อผู้ขายผมนะผมนะ นี่ เห็นไหมครับ นี่ผมศูนย์สามนะอ่าจุดนี้ก็ศูนย์สามแต่หนึ่งไม่เห็นนะครับผมหนึ่งไม่เห็น ครับหนึ่งไม่เห็นนะครับผมเห็น แต่ว่าอยู่ใน ธูป นี่นะครับผม สามศูนย์หนึ่งหรือว่าหนึ่งศูนย์สามนะครับผม อ่า โอเคนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันผู้ขาเนาะขอให้โชคให้หมานเด้อสาธุสาธุสาธุ